พาคุณผู้ชมย้อนไปดูบรรยากาศการประชุมครม.เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะที่สื่อมวลชนเนี่ยไปสัมภาษณ์รองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงที่บอกว่าขอให้รอฟังศบคชี้แจงกรณีทหารอียิปต์แล้วก็ลูกทูตซูดานเนี่ยนะคะซึ่งทางศบคก็ชี้แจงไปแล้วแต่ว่าในส่วนของคุณอนุทินชาญวีรกุลนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็บอกว่าเตรียมจะหารือนะกับศบคในนัดหน้าเพื่อทบทวนสิทธิกลุ่มคนต่างชาติที่จะเดินทางเข้าประเทศค่ะ แต่ว่าเป็นที่ทราบกันดีนะคะว่าศบคชุดเล็กนั้นมีมติไปแล้วนะคะในส่วนของบุคคลสิทธิพิเศษสำหรับบุคคล วี ไอ พี ต่างชาตินะคะแต่ว่าในส่วนของครม.เนี่ยก็จะต้องมีการนำเสนออีกครั้งหนึ่งแต่บรรยากาศที่เกิดขึ้นตรงนี้นะคะพาย้อนไปดูเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาซึ่งทางพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีก็พูดถึงมาตรการดูแลแล้วก็ตรวจสอบนะคะบุคคลที่เดินทางมาจากต่างประเทศหลังเกิดเหตุการณ์ทหารอียิปต์ติดโควิด สิบเก้า เข้าประเทศแล้วก็เข้าพักในโรงแรมจังหวัดระยองโดยไม่มีการกักตัวตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขโดยบอกว่ารอที่ประชุมศบคพิจารณาสอบสวนจากกรณีที่เกิดขึ้นก่อนส่วนกรณีที่ฝ่ายทหารถูกโจมตีอย่างหนักอันนี้คือพูดถึงกรณีของบิ๊กแดงเมื่อวานนี้ปรากฏว่าโอ้โหทัวร์ลงนะคะทัวร์ลงอย่างหนักเลยค่ะทั้งที่ยังไม่รู้ต้นสายปลายเหตุว่าเข้ามายังไงแต่ปรากฏว่าเมื่อวานบิ๊กแดงถูกร่างแหติดร่างแหไปด้วยนะคะผู้สื่อข่าวก็เลยไปถามบิ๊กป้อมซึ่งบิ๊กป้อมก็บอกว่าก็มีการชี้แจงไปบางส่วนแล้วนะคะซึ่งตามแนวชายแดนขณะนี้หน่วยงานด้านความมั่นคงก็ได้คุมเข้มเรื่องการเข้าออกตามจุดผ่อนปรนต่างๆอันนี้พูดถึงแรงงานต่างด้าวนะคะที่ลักลอบเข้ามาแต่ว่าจะไปจับทุกคนนั้นคงเป็นไปไม่ได้แล้วก็หน่วยงานได้ทำการสอบสวนอยู่แล้วจึงขอให้ใจเย็นๆแล้วก็รอฟังผลการประชุมศบคในวันนี้ สำหรับกรณีที่แนวทางให้ชะลอบุคคล วี ไอ พี เดินทางเข้าประเทศนั้นส่วนตัวยังไม่สามารถตอบได้นะคะแต่ว่ายืนยันคำเดิมก็คือต้องรอที่ประชุมศบคมีความเห็นลงมาก่อนซึ่งมีความเห็นแล้วนะคะว่าแบนค่ะเช่นเดียวกับเรื่องของการคงพรกฉุกเฉินด้วยไปฟังเสียงพลเอกประวิตรค่ะ
ตรวจสอบด้วยนะเรื่องของว่า เรื่องของ โควิดนั่นแหละ ให้เขาตรวจสอบก่อน
ส่วนมาตรการในการที่จะรับ วี ไอ พี ตรงนี้ค่ะ ท่านเห็นด้วยไหมคะยังไม่ให้เข้าหรือว่าชะลอการเดินทางเข้าประเทศไทย
ก็เดี๋ยวต้องให้เขาศบคเขาประชุมก่อนนะผมไม่อยากพูดเลยแต่ให้ศบคเขาเป็นคนพูดก่อน
ขณะที่ทางด้านของนายอนุทินชาญวีรกูลนะคะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็ให้สัมภาษณ์กรณีเรื่องของฐานอียิปต์เหมือนกันนะคะโดยบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยคงต้องพูดคุยกันในที่ประชุมศบคนัดหน้านะคะว่าเมื่อเราปล่อยกันเต็มที่แล้วเกิดเหตุการณ์เช่นนี้บางทีเราก็ต้องแก้ไขในสิ่งที่เราพยายามทำให้มันเป็นปกติแต่ว่าสิ่งที่ทุกคนควรคำนึงคือความสะดวกและก็ความปลอดภัยของประชาชน อย่างไรก็ตามนะคะวันนี้การประชุมครม.ไม่ใช่ศบคแต่ว่าตนเนี่ยจะหารือกับทางพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีในฐานะผอ.ศบคถึงปัญหาที่เกิดขึ้นว่าจะแก้อย่างไรเพราะเป็นเรื่องระดับประเทศแล้วก็ระดับโลกบางทีนั้นอาจจะมีอะไรที่เรานั้นขันน็อตไม่แน่นบ้างก็ต้องมีการแก้ไขและเมื่อถามว่าหากห้ามคนอียิปต์เข้ามาในประเทศไทยในช่วงเวลานี้เป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนนะคะ คุณอนุทินตอบบอกว่าช่วงนี้เนี่ยกระทรวงการต่างประเทศต้องพิจารณามากขึ้นเราพยายามทำให้เป็นปกติมากที่สุดแต่ถ้ามีปัญหาเราก็พูดมาตั้งแต่แรกแล้วว่าเตรียมพร้อมหากกลับไปที่เดิมซึ่งนายกก็พูดตรงนี้แต่ถ้าจะให้อยู่เฉยๆแล้วก็ไม่ทำอะไรเลยนั้นก็คงไม่ใช่นะคะเมื่อรับทราบปัญหาเราก็รีบไปตรวจแต่อาจจะมีหลุดบ้างนิดหน่อยก็แก้ไขจริงๆถ้าจำกันได้เนี่ยเมื่อสองวันที่ผ่านมาที่มีเที่ยวบินจากบาเรนที่รับคนไทยมาเนี่ยนะคะที่เคยเล่าให้ฟังไปว่ามีนักธุรกิจของปากีสถานเนี่ยตีเนียนเข้ามา ยี่สิบสี่ คนด้วยนะแล้วปากีเนี่ยอยู่ในลำดับที่ สิบสอง นะคะของโลกที่มีผู้ติดเชื้อมากที่สุดอันนี้ยังไม่ได้มีการพูดถึงด้วยเหมือนกันนะคะแล้วก็เมื่อถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะกรณีของทหารอียิปต์แล้วก็กรณีของลูกทูตซูดานเนี่ยว่าจะห้ามคนต่างชาติเข้ามาในประเทศหรือไม่เรื่องนี้นายอนุทินบอกว่าขึ้นอยู่กับที่ประชุมศบคตอนนี้กระทรวงสาธารณสุขทำได้อย่างเดียวก็คือว่าสั่งการให้เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่เรียกคนมาสอบสวนโรคนะคะให้มากที่สุดทั้งนี้พื้นที่ระยองนายสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขรวมทั้งอธิบดีกรมควบคุมโรคก็ลงพื้นที่ไปแล้วและพยายามเชิญผู้ที่เข้าข่ายเสี่ยงเนี่ยมาตรวจสอบมาเฝ้าระวังโดยช่วงบ่ายวันนี้นะคะเมื่อกลับมาแล้วก็จะให้มารายงานผลกับตนด้วย